สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารของการกีฬาฟุตบอล ประจำวันที่ 27 เดือน 12 2565 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของตัดเกรดลิเวอร์พูลบุกยำวิลล่า ลิเวอร์พูลคว้ากัคโปเรียบร้อย และเรื่องของเอ็นโซ่เปิดใจอนาคตตัวเองพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ตัดเกรดลิเวอร์พูลบุกยำวิลล่าลิเวอร์พูลสามารถบุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ 3-1 เก็บ 3 แต้มลุ้นท็อป 4 ต่อไป โดยในเกมนี้โมเมดซาร่าได้ไป 8 เต็ม 10 เด่นสุดยังเป็นความหวังของทีมยิงได้ 1 ประตูแถมยังแอสซิสต์ให้เฟอร์กิลฟานไดให้ยิงเป็นลูกที่ 2 อีกด้วยเฟอร์กิลฟานไดได้ 8 เต็ม 10 ช่วยในการเคลียร์บอลพื้นที่อันตรายได้หลายครั้ง และยังช่วยทำเป็นประตูที่ 2 ให้กับทีมอีกด้วยอลิสันเบเกอร์ได้ 7 เต็ม 10 ช่วยจังหวะเซฟไว้หลายครั้งถึงจะเสียไป 1 ประตู แต่ก็ยังคงเป็นโกลที่ไว้ใจได้แอนดี้โรเบอร์สันได้ 7 เต็ม 10 ช่วยทีมแอสซิสต์ให้ซาร่าได้จอร์แดนเอเดอร์สันกัปตันทีมได้ 7 เต็ม 10 ช่วยคุมแดนกลางได้ดี มีจังหวะเปิดบอลสวยๆให้เห็นด้วย เตียโก้ อัลคันตาร่าได้ 7 เต็ม 10 ทำได้ดีในเกมรับ ทั้งในการเข้าแท็กเกิลและการตัดบอล สเตฟานบาเซนติดลงแทนจอร์แดนเอเดอร์สันในนาทีที่ 79 ได้ 7 เต็ม 10 เจ้าหนูวัย 18 ปีสามารถลงมาช่วยทำประตูได้ เป็นการแจ้งเกิดไปเลยนะครับ ส่วนดาร์วินดูเยสได้ 5.5 เต็ม 10 การจบสกอร์ยังไม่คม แต่ความเร็วยังคงดีเหมือนเดิม ยังมีส่วนช่วยทำประตูที่ 3 ให้น้องสเตฟานเข้าไปทำประตูได้ โดยนัดต่อไปลิเวอร์พูลต้องเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์วันเสาร์ที่ 31 เดือน 12 เวลา 3 นาฬิกาหรือตี 3 ตามเวลาประเทศไทย ลิเวอร์พูลคว้ากัคโปเรียบร้อย ชาวเดอะค็อปเฮกันได้เลยล่าสุด PSV ของลิเวอร์พูลได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการคว้าโคดี้กัคโปร่วมทีม นักเตะกำลังเดินทางมาตรวจร่างกายแล้ว โดยก่อนหน้านี้โคดี้กัคโปมีข่าวกับแมนยูเต็งหนึ่งมาตลอด โคดี้กัคโปเป็นสมาชิกรายแรกในเดือนมกรานี้ โดยทางทีม PSV ไฮโอเฟนยืนยันปล่อยออกทีมเรียบร้อย โดยค่าตัวของโคดี้ค่าตัวประมาณ 45-50 ล้านปอนด์ราว 1,906 ถึง 2,118 ล้านบาท ขณะที่เดวิน ออสเตตินส์นักข่าวดังของ The Athletic ระบุว่าลิเวอร์พูลจะจ่ายค่าตัวในเบื้องต้น 37 ล้านปอนด์ราว 1,567 ล้านบาท เอนโซเปิดใจอนาคตตัวเอง เอนโซ เฟร์นันเดส กองกลางดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาและทีมเบนฟิก้า ได้ออกมาเปิดใจอนาคตตัวเองว่าไม่รู้ว่าจะย้ายไปทีมไหน ขึ้นอยู่กับเอเย่นต์จัดการอย่างเดียว เอนโซตอนนี้มีอายุ 21 ปี แจ้งเกิดในฟุตบอลโลก 2022 เป็นส่วนสำคัญในการพาอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 3 พร้อมได้ตำแหน่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ เอนโซได้รับความสนใจหลายทีมไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด ลิเวอร์พูล และปารีสแซงต์แชร์แมง โดยทางเอนโซได้ออกมากล่าวกับตัวเองไว้ว่า ผมไม่รู้อะไรเลย นั่นคือเหตุผลที่ตัวแทนของผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้ ผมไม่ต้องการไปยุ่งเกี่ยว ผมเพียงโฟกัสกับเบนฟิก้าที่เรามีเกมลงสนามในวันศุกร์นี้ เอนโซ เฟร์นันเดสกล่าว ถ้าหากผิดพลาดประการใดเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะนะครับ สนับสนุนช่องหลังไมค์บอลเราต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ที่น่าสนใจ สนับสนุนได้ที่ช่องเมนูขอบคุณหรือ Super Thanks แล้วสนับสนุนกันมาเยอะนะครับ